ผมหยุดการยิงแล้วนะ เดี๋ยวไว้ค่อยยิงกันใหม่ อันนี้คือผลงานที่ได้นะครับเนี่ยนี่ผลงาน นะครับไปไปได้ละ จ๊ะเอ๋ อะเอ๋ ชายะจ๋า อะเอ๋ เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำยิงปลากันนะครับ จะทิ้งลูกน้อยกอยใจไว้กับป้าเอิง อันนี้ลุงวิทย์ เดี๋ยวลุงวิทย์จะอะไรนะไปเอาแซลมอนมา ลุงวิทย์จะเอาแซลมอน เดี๋ยวผมจะไปเอาปลานิลมาย่างกันนะครับ ภายในเวลาหนึ่งชั่วโมง มีกำหนดแค่นั้นเพราะเดี๋ยวเราจะกินกันแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ปลา อีหานี่บ่นตายแน่เลยอีวิทย์เนี่ย
กูบ่นทำไม
มันจะบ่นแน่ครับถ้าไม่ได้อะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำภารกิจ mission สำเร็จไหม อันนี้ mission four โปรแตก <laughs> มันมีแซลมอนเดี๋ยวเจอปลานิลครับ
กูมีแซลมอนอยู่แล้วกูไม่กลัว
สวัสดีครับ วันนี้นะครับคุณอยู่กับผมมัจฉาจอมป่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดำน้ำยิงปลากันมีเวลาหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการแข่งกันนะครับ ระหว่างคนที่ไปซื้อแซลมอนที่แมคโครกับผมที่จะต้องไปดำปลานิลในสระ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาทำกินกันณวันนี้เลยนะครับ คืนนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะมีฟินครับ เพราะว่าหมายนั้นเนี่ยเป็นหมายที่ในคลิปก่อนหน้านี้ครับเป็นหมายที่อันตรายเราจะไม่ใช้ อุปกรณ์อื่นนะครับ ก็คือ ไอ้นี่ไม่ใช้นะครับ อันนี้ทิ้งไป อันนี้ก็ไม่ใช้ครับหนักไป นะครับ เราจะใช้การตีฟิน แล้วเต้าตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะเกะกะ เนื่องจากว่า อ่าบนผิวน้ำนั้นจะเป็นพวกรากไม้นะครับ ยาวๆหน่อยนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ลากไม่ได้นะครับ เชือกตัวนี้ก็ไม่มีความหมายนะครับ มีอย่างเดียวคือเจ้าตัวนี้ครับ วันนี้เราจะไม่จับปลายัดเข้าในกางเกงนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้แทน แต่ข้อเสียก็คือมันจะเพิ่มน้ำหนัก แต่ก็คงไม่ต่างอะไรจากการที่แบบเราซุกไว้ในกางเกงนะครับ มันอาจจะมันจะร้อยปลาได้ดีกว่านะครับ ทำไว้เหมือนกันแต่คลิปที่แล้วผมลืม แล้วเดี๋ยวผมจะแว้นมอไซค์ไป โอเคครับ ว่าแล้วโม้เสร็จแล้วเราก็ไปดีกว่า อ่าก็เท่านี้แหละครับ อ้าวปืน ปืนเจ้าเก่าเจ้าเดิม ก็ขึ้นยางเส้นเดียวเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นเยอะไม่ได้ครับ ทะลุทะลวง โอเค ลุยครับ ปักซอยปะครับ ปักซอยครับ
ไปเลย
โอ้ย เอาหญ้าให้มาด้วยเด้อ
เออรู้ละ
กูลืมเอาหญ้าให้มา เอาหญ้าให้มาด้วย
เออ
ไฟเขียวนะครับ ผ่านตลอด แต่เราไม่ไปครับ เราจะเลี้ยวซ้าย แล้วจะพูดทำไม เออเอาฟินมาแล้วอะไรมาแล้วก็ไม่น่าจะลืมแล้วละแว่นก็มาแล้ว โอเคครับ ถ้าตรงไปนู่นก็จะไปสี่แยกนะครับ เราจะมาทางลัดเหมือนเดิม ตู้แนวตู้แนว ทางดีๆมีไม่ไป สโลแกนเรานะครับ สโลแกนเรามันจะต้องแบบ เนี่ยนะครับ มา จุดหมายเราอยู่ด้านในนะฮะ ไอ้นู่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนงั้นมันมองไม่เห็นอย่าเห่านะน้อง ว้าว เฮ้ยหมาวิ่งหนีแล้วไล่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 หมาป่า นะครับตอนนี้นะครับผมมาถึงหมายแล้วนะน้ำยังคงใสเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ภาวนาว่ามันจะไม่รกเท่าเดิมเพราะว่าด้วยความที่น้ำตื้นลงนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย อ่าตอนนี้ยังไม่มีกระเหลี่ยงนะครับลงข่าย หรือว่าทอดแห มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมเพราะว่าตอนนี้อำเภอ Maesot นะครับ อ่าฟ้ามืดครึ้มทุกวันฝนใกล้จะตกแล้วตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะมาล่า นะครับแล้วหลังจากนี้ถ้าฝนตกก็จะล่าไม่ได้น้ำจะขุ่นนะครับตอนนี้เป็นโอกาสดีเดี๋ยวเราลองไปดูใต้น้ำดีกว่าว่าไอตัวใหญ่ๆที่ทำหลุมไว้ครั้งก่อนจะยังอยู่ไหมนะครับตามกันไปดีกว่าปะ ว่าแล้วเดี๋ยวขึ้นปืนก่อนสองข้างนะครับจับยางสองข้างขึ้นมา ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาเหน็บไปข้างนี้ นี่นะ นี่ครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเอายางเหน็บไว้ใช้เส้นเดียวพอนะครับ ดู ไม่ตายหาได้ไงเนี่ย ดูที่ผมดำมาโผล่ อันนี้ผมดำมาเนี่ย โหมุดไม่ได้เลยลากแน่นมากเนี่ย ปลา เนี่ยนะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหยาก นี่นะฮะ ดูไซส์ดูไซส์ครับ ไซส์สวยเลย โอ้ แต่ดูสภาพผมอยู่ นี่ฮะ นี่ครับไซส์สวยครับไซส์สวย เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างนะครับเอาไปย่างกันตัวนี้ ยังสวยนะครับ ณตอนนี้ที่ผมได้นะครับ เป็นพวงแล้วนะครับนี่ก็คือปลาที่ได้นะครับตอนนี้ ได้อยู่สามสี่ห้านะครับห้าตัว ตรงนี้นะห้าตัว ห้าตัวนะ ตอนนี้ เดี๋ยวตัวนี้ตัวที่หกครับตัวนี้ตัวที่หก เดี๋ยวเราจะร้อยเงือกกัน ไปเราลุยกันต่อนะครับเก็บปลาตัวนี้เรียบร้อย ลุยครับเดี๋ยวมุด หนึ่งสอง สาม ลำบาก จะตาย อีกหนึ่งตัวครับ ยิงเฉียงนะครับ นะครับตอนนี้แบตเราเหลือ สี่สิบสี่ นะ ไม่รู้ชั่วโมงหนึ่งหรือยังนะครับ เรากลับบ้านดีกว่า เอาปลาไปย่างกินดีกว่านะครับ อันนี้ขาพานเราจะหาไพ่พิเศษ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่โดนยิง มันไม่โดนพื้นนะครับตอนนี้ หลุมนี้มันไม่โดนพื้นมันลอยอยู่ผมเห็นแล้วนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปยิงอีกนะครับเดี๋ยวนี้ มันลอยอยู่นะครับลอยอยู่ในบนอ่าใน รากนะครับบนราก แฝงอยู่ในรากนะครับเนี่ยใส่ดีนะ ตอนนี้ผม หยุดการยิงแล้วนะ เดี๋ยวไว้ค่อยยิงกันใหม่ อันนี้คือผลงานที่ได้นะครับเนี่ยนี่ผลงาน นะครับไปไปได้ละผมไม่รู้ว่ามันชั่วโมงหรือมันเกินชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันบ่น อีกอย่างเราจะเอาไปกินอยู่นะครับโอเค แบตเหลืออยู่สามสิบหกนะครับ ลุยลุยกลับบ้าน เอาไปสู้กับแซลมอนได้อยู่มั้ง นี่นะฮะ สู้กับแซลมอนได้อยู่ นี่ สะใจเลยครับนี่ นี่ครับ ปูชูนี่ครับ กลับบ้านได้ครับวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ ก็เอาไปเผากันไปลุยดีกว่าเดี๋ยวแบตจะหมดครับกลับบ้านกลับบ้าน ไซส์น้องปลาครับ เต็มตะกร้าหน้ารถครับ เสียบกุญแจก่อนสตาร์ทมิฉะนั้นท่านจะสตาร์ทไม่ติด เจ้าหาไปไหนใช่ไหม กลับบ้านเรา แซลมอนไลเออร์ โอ้ย เท่าไหร่นะครับ หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้นี่ปลานะครับในแซลมอนละครับ
โอ้เดี๋ยวต้องมานั่งทำอีก
นั่นแหละอย่าบ่น ไม่ได้มึงก็บ่นกูได้มึงก็บ่น
ไม่ได้อยากแดกเลย
อันนี้ต้องใส่เกลือหรือเปล่า ต้องเผาเกลือหรือเปล่า หรือว่ายังไง
อันนี้อันนี้แล้วแต่ กี่โลไม่รู้เนี่ยหนักอยู่นะ เอาหน้าที่ใครไม่รู้แล้ว หนึ่งนาทีของเราไม่เท่ากัน ไปกี่นาทีไม่รู้อ่ะ นี่ครับอันนี้ภูมิใจนำเสนอตัวนี้ตัวใหญ่นะครับใหญ่ ก็จะได้ไซส์อยู่สวยๆอยู่หลายตัวนะครับ ตอนนี้อาบน้ำดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเราจะทำจะได้กินกันนี่ไง ทานอยู่ทั้งพี่ นี่นะครับ ปอปลาตากลมที่ไปยิงมาเมื่อกี้ นี่ไฟกำลังแดงเลย นี่ฮะ
มีมีที่แกะแล้วหรือเปล่าไม่รู้
ลูกก็อุ้ม วิดีโอก็ถ่าย อันนี้ปลาที่เอามาเมื่อกี้นะครับที่มายิงมา อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แซลมอนนะครับแซลมอนแซลมอน ผมจะกินโชว์ไงเนี่ย จะกินวาซาบิโชว์สักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ อ่ะช่วยหน่อยดิผู้ช่วย
อืมมึงนี่นะ
อันนี้วาซาบินะครับ วาซาบิ
นี่นะตะเกียบมัน
เย็นเย็นหมดจะรีบกิน ชิ้นเล็กๆไม่หยิบนะหยิบชิ้นใหญ่ๆก็นะ
นี่ เรา อย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้กินโชว์กล้องนะ แต่คือกินกินโดยปกติแล้วก็จะกินแบบนี้ครับ อืม นี่นะครับนี่นี่นี่ โดยปกติก็จะกิน วาซาบิหนักอยู่แล้วนะครับ นี่ก้อนอย่างนี้นะฮะ โอ้เดี๋ยวเขาไม่เห็นหน้าเลย อ่ะ เป็นตะกล้องเลยนะเจีย นี่เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริง นะครับ อันนี้วาซาบิเอาวาซาบิใส่ปากก่อน สุดยอดครับ อันนี้วาซาบนะครับเอาวาซาบิ ก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย แล้วมาชิมไอ้นี่ ของสดจากเมื่อกี้ นี่นะครับ นี่เนื้อขาวๆเต่งๆตึงๆ อันนี้เนื้อนุ่มมากเพราะเพิ่งยิงมา แล้วก็มีกลิ่น พวกสาหร่ายพวกอะไรของน้ำนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติของปลาธรรมชาตินะครับ <coughs> โอ้ยกินแล้วไม่มีอารมณ์ภาค <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามากินนี่กันดีกว่า แล้ว
แบบเนื้ออย่างเดียวอ่ะแล้วก็บีบเละๆนิด
อืม
ไม่ได้
เดียวอ่ะ
อายุเท่านี้ กินนะไปเดี๋ยวกระเพาะทะลุ
นี่ อันนี้ก้างนะครับอันนี้พันธุรัตน์พันธุรัตน์กินกินเข้าไปแล้วเหลือแต่ก้าง
ตาก็ตาป้าจะหลับแล้วนะ
อืม
อะไร
ลูกจ๋าเวลาถ่ายคลิปทำไมลูกไม่ร่วมมือกันดีสักที อันนี้ไม่อันนี้ที่แรกบอกว่าจะถ่ายคลิปปลานะครับ ปลาย่าง บอกว่าจะไม่เอาตัวใหญ่ๆมาย่างเพราะว่าจะเอาทำน้ำยาปลา ทำไปทำมาตอนนี้ จะหมดกระมังแล้ว น้ำยาค่อยว่ากันอีกทีดำใหม่ แซลมอนก็จะหมดแล้ว นะครับใครที่ชอบนะครับ ชอบสิ่งที่ผมเป็นรายการที่ผมทำไปดำน้ำด้วยกันไปเล่นเฮฮาฮาด้วยกัน หืมฝากช่องด้วยนะคะบอกจีฝากช่องมัจฉาจอมป่วนด้วย นะคะติดตาม
ทำปากอ่ะ
ติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ
หลายรอบไม่ใช่เวลาเขากินมันจะทำปากอย่างนี้แหละพี่เหรอ
บอกจี ติดตามคลิปหน้าด้วยนะเดี๋ยวนี้จะทำคลิปลงอีกนะ ชายาบ๊ายบายก่อนชายาบ๊ายบายบ๊ายบาย